ภาพทั้งหมดในคลิปสร้างขึ้นด้วย เอ ไอ นะคะ ใช้ประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ วันนี้มาในเรื่องของนิยายดวงตัวเลขท้ายบัตรประชาชนสองตัวค่ะ เตรียมตัวไปรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ เป็นเลข สิบหกถึงยี่สิบห้า นะคะ ถึงคิวใครก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาถึงเลขท้ายสองตัวบัตรประชาชนเลข สิบหก กันแล้วนะคะ คุณเคยพูดอะไรไว้แล้วเสียดายไหมคะ คำพูดบางคำแม้พูดด้วยอารมณ์ แต่ส่งผลถึงชาติภพ ถ้าคุณมีเลข สิบหก ท้ายบัตรประชาชนแล้วก็ นี่คือรหัสของผู้ที่เคยสาบานค่ะ และผูกคำมั่นหรือแช่งใครในอดีต ถึงเวลาคำสัญญา หรือไม่ก็ปลดมันให้เป็นอิสระไปเลยค่ะ เรื่องเล่านะคะ คำที่พูด พูดไปและผูกใจตลอดชาติ มีน หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ที่มีชีวิตรักพังทุกครั้ง เมื่อคบกับใครเกินหนึ่งปี ทุกคนที่คบจะหายไปเฉยๆ แบบไร้เหตุผล เธอเคยแช่งแฟนเก่าตอนมัธยมไว้ว่า ถ้าแกนอกใจ ขอให้แกไม่มีใครรักได้จริงๆ อีกต่อไปเลย สิบกว่าปีผ่านไป เธอฝันซ้ำๆทุกเดือน ฝันถึงผู้ชายคนนั้นยืนร้องไห้ และพูดกับเธอว่า เธอทำให้เราไม่มีใคร รักได้อีกเลยจนเราตาย ก็ยังผูกไว้แบบนั้น มีนเริ่มสืบเรื่องกรรมและคำสาบาน จนได้รู้ว่า เธอมีเลขท้ายบัตร เลขที่ สิบหก และวาจานะคะที่มีผลในระดับกรรม โดยเฉพาะคำพูดที่ออกมาจากเจตนาจริงในเวลานั้น เช่นการสาบาน การแช่ง การอธิษฐาน แบบแน่นแฟ้นลักษณะเด่น เคยพูดอะไรแรงๆ แล้วรู้สึกผิดจนถึงวันนี้ เคยสาบานกับใครเอาไว้ หรือมีคนสาบานกับตัวเอง มักรู้สึกติดกับเหตุการณ์เก่าๆ ที่พูดอะไรไว้ผิด มักมีปัญหากับคำพูด สื่อสารผิดพลาด ถ้าเริ่มฝึกพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ ชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มูอะไรดีและเสริมดวงเลข สิบหก ด้วยอะไร ควรไปมูที่ไหน ศาลเจ้านะคะ หรือวัดที่เน้นเรื่องบทคำสาบาน เช่นวัดพระแก้ว วัดป่าคำชะโนด วัดหรือสถานที่ที่สามารถขอขมาครูบาอาจารย์ เช่น วัดภูก้อนของมูที่เหมาะสม จุดเทียนขาวหนึ่งเล่ม แล้วกล่าวขอถอนคำสาบานในอดีต ด้วยชื่อนามสกุลตัวเอง ปล่อยนกหรือปลาหนึ่งตัว พร้อมพูดในใจว่า ขอปล่อยวาจาที่ผูกใครไว้ ให้หลุดพ้นไปด้วยกัน สีมงคลนะคะ ขาว เทาอ่อน ฟ้าอ่อน เลขมงคล เลขหนึ่ง การเริ่มต้นใหม่ เลขหก คือวาจา เลขเก้า ปลดปล่อย เลขยี่สิบเอ็ด พลังปัญญา สิบหก เรียนรู้จากคำพูด บทสรุปของเลขสิบหกค่ะ ถ้าคุณเคยพูดคำใดด้วยเจตนาแรงกล้า คำคำนั้นอาจผูกคุณไว้ข้ามภพ เลขสิบหก จึงไม่ได้สื่อถึงโชคดีหรือโชคร้าย แต่มันคือคำเตือนว่าทุกคำพูดคือพลัง และคุณต้องใช้พลังนี้เพื่อสร้างไม่ได้ผูก ตอนต่อไปนะคะ คือเลขสิบเจ็ด ไปติดตามกันในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาต่อกันกับเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขสิบเจ็ดนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าความทุกข์ในชีวิตมันไม่ควรจะเป็นของคุณ เหมือนคุณถูกวางไว้ให้รับผิดชอบเรื่องที่คุณไม่ได้ก่อ ถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณคือเลขสิบเจ็ด คุณอาจเป็นผู้ถูกเลือกให้ปลดปล่อยกรรมที่ไม่ได้มาจากตัวคุณเอง แต่มาจากสายเลือดของคุณ เรื่องเล่านะคะ เด็กที่เกิดมาพร้อมคำว่า แทน ปรางเด็กสาวที่เติบโตในครอบครัวทำธุรกิจส่งออก บ้านเธอดูดีทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียว ไม่มีใครในตระกูลรักกันจริง พ่อทะเลาะกับอา แม่ไม่พูดกับญาติ ปู่ย่าต่างฝ่ายต่างแย่งที่ดินกันจนเสียชีวิต ตั้งแต่ปรางอายุสิบขวบ เธอฝันซ้ำๆถึงผู้หญิงแก่คนหนึ่งในชุดไทย พูดว่า คนตระกูลเธอทำผิดเอาไว้ ถ้าเธอไม่สะสาง กรรมจะสืบต่อไปอีกสามรุ่น เมื่อโตขึ้น ปางเริ่มสนใจเรื่องศาสตร์ตัวเลข เธอพบว่าเลขท้ายบัตรของเธอคือเลขสิบเจ็ด และเมื่อไปปรึกษาครูสายยาน ก็ได้รับคำตอบมาว่า เธอคือคนรับไม้ต่อจากบรรพบุรุษเพื่อจบหนี้กรรมของทั้งตระกูลนี้ ลักษณะของผู้ที่มีเลขสิบเจ็ด ผู้สืบสายกรรมตกทอด เลขสิบเจ็ดนะคะ เป็นเลขของผู้ที่แบกกรรมในรูปแบบเงา ไม่ได้ก่อ แต่ก็ต้องรับ เป็นเลขของการสืบทอดภาระ ความลับ หรือความขัดแย้งที่ยังไม่จบในรุ่นก่อนหน้า ลักษณะเด่น มีความรู้สึกผูกพันหรือขัดแย้งกับคนในสายตระกูล แบบไร้เหตุผล มักได้รับความคาดหวังที่เกินตัวจากครอบครัว ชีวิตเหมือนต้องเป็นคนกลาง หรือรับมือกับปัญหาทางบ้านเสมอ เคยฝันถึงญาติที่เสียไปแล้ว หรือฝันวนเรื่องบ้านเก่า สืบค้นหาประวัติของตนเองจะเริ่มเข้าใจหน้าที่ที่ได้รับนะคะ มูและเสริมดวงตัวเลข สิบเจ็ด ควรเป็นมูที่ไหน วัดหรือศาลเจ้าที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษ เช่นวัดโพ วัดพระเชตุพน หรือวัดที่มีต้นโพใหญ่ สถานที่ที่สามารถอุทิศบุญให้บรรพบุรุษ เช่น วัดสุทธิวราราม วัดไตรมิตร ของมูที่เหมาะจุดธูปเก้าดอกหน้าบ้าน หรือหน้ารูปบรรพบุรุษ กล่าวคำขออโหสิกรรม และอุทิศผลบุญที่ทำให้เสร็จในชาตินี้ พกหินอาเกต หรือหินไทเกอร์อาย เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้เรารับพลังบางอย่างมา เราก็สามารถเปลี่ยนมันได้ สีมงคลนะคะ ทอง น้ำตาลทอง เขียวเข้ม เลขมงคล เลขเจ็ด เชื่อมโยงอดีต เลขหนึ่ง การเริ่มต้นใหม่ เลขแปด พลังบวกของกรรม เลขสิบเจ็ด ภารกิจปลดล็อกตระกูล เลขยี่สิบเจ็ด บุญบารมี บทสรุปของเลขสิบเจ็ดนะคะ บางคนเกิดมาเพื่อเริ่มใหม่ แต่บางคนเกิดมาเพื่อสะสางที่คนอื่นทิ้งเอาไว้ ถ้าคุณมีเลขสิบเจ็ดท้ายบัตรประชาชน จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณคือผู้ถูกเลือกให้จบเรื่องที่ไม่มีใครกล้าแตะ ตอนต่อไปนะคะ หมายเลขสิบแปด ไปชมคลิปถัดไปกันได้เลยค่ะ มาต่อกันกับเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่สิบแปดนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนต้องแบกอะไรบางอย่าง ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ถ้าคุณเคยทะเลาะกับคนในครอบครัว ทั้งที่ลึกๆ คุณรักเขามาก ถ้าคุณมีเลขท้ายบัตรประชาชนคือ สิบแปด คุณอาจเป็นผู้ถูกเลือกให้ปลดล็อกกรรมในสายเลือด เรื่องเล่า พิมพ์ หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี เติบโตมาในบ้านที่ทะเลาะกันแทบทุกวัน แม่ของเธอไม่เคยพูดคำว่ารัก พ่อทำงานต่างจังหวัด และมีครอบครัวใหม่ พิมพ์เคยคิดจะออกจากบ้าน แต่ทุกครั้งก็มีเหตุผลให้ต้องกลับมา ดูแลแม่ที่ล้มป่วย พาน้องชายหนีจากหนี้นอกระบบ หรือแม้แต่ไถ่ที่ดินให้กับตา วันหนึ่ง เธอเดินไปทำบุญวันเกิด และหมอดูจับเลขท้ายบัตรเธอขึ้นมา ดูแล้วพูดเพียงว่า สิบแปด หนูเกิดมาเพื่อปลดโซ่จากบรรพบุรุษ ถ้าหนูไม่ทำลูกหลานในอนาคตจะต้องทำแทน ลักษณะของผู้ที่มีเลขสิบแปดนะคะ ผู้ปลดกรรมครอบครัว มักมีปัญหากับครอบครัวหรือญาติพี่น้อง ทั้งที่ลึกๆรักกัน เป็นคนกลางที่คอยไกล่เกลี่ย แต่ตัวเองกลับเจ็บสุด มักถูกโยนภาระมาให้ ทั้งหนี้ การดูแล การเสียสละ ดึงดูดสถานการณ์ต้องตัดสินใจแทนครอบครัวบ่อยๆ แต่ถ้าก้าวข้ามได้นะคะ จะกลายเป็นหัวเสาโชคชะตาเลยค่ะ ทำให้รุ่นถัดไปเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ มูและเสริมดวงเลขสิบแปด ควรไปมูที่ไหน วัดหรือสถานที่ไหน ศาลบรรพบุรุษนะคะ เช่น วัดโบราณในหลายตระกูล วัดที่มีเจดีย์เก็บอัฐิเช่น วัดราชประดิษฐ์ วัดญาณสังวราราม ของมูที่เหมาะคือ จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง บอกชื่อนามสกุล และขอขมาบรรพบุรุษ เขียนคำว่า ขอปลดพันธนาการ ลงในกระดาษ และเผาทิ้งในวันพระ สีมงคลนะคะ ส้มอิฐ น้ำตาลทอง ฟ้าอ่อน เลขมงคลนะคะคือ หนึ่ง ปลุกพลังผู้นำ แปด ปล่อยกรรม เก้า ต่อบุญญาณ สิบแปด กรรมสายเลือด ยี่สิบเก้า จบพันธะ กรรมเก่า บทสรุปเลขสิบแปด บางคนเกิดมาเพื่อสร้าง แต่สำหรับคนเลขสิบแปดท้ายบัตรนะคะ เกิดมาเพื่อชำระ ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อเป็นอิสระให้กับตัวเอง และคนทั้งสายตระกูล ตอนต่อไปนะคะ คือเลขสิบเก้า ไปดูกันคลิปถัดไปเลยนะคะ มาต่อกันกับเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชน เลขสิบเก้านะคะ คุณเคยมีลางสังหรณ์แม่นๆ รู้ว่าใครจะโทร หรือแม้กระทั่ง ฝันถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าไหมคะ ถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณคือ สิบเก้า คุณอาจเป็นผู้ถูกปลุกให้ตื่นจากภาพเก่า เพื่อทำภารกิจบางอย่างในโลกนี้ มาถึงเรื่องเล่านะคะ เด็กที่ฝันถึงอดีตของตัวเอง รุธ เด็กชายที่เติบโตมาในแบบธรรมดา แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาคือตั้งแต่เด็ก เขามักฝันถึงฉากในสงครามที่ไม่เคยเรียน หรือฝันเห็นวิหารเก่าแก่ที่ไม่เคยไป ในฝันเขาอยู่ในชุดนักรบ มีคนเรียกเขาว่าเจ้าวังเหนือ และทุกครั้งที่ฝัน เขาจะรู้สึกเจ็บที่หน้าอกตอนตื่น เหมือนถูกแทง พออายุ สิบเก้า ปี เขาเริ่มสนใจจิตวิญญาณ โยคะ สมาธิ และพบว่าเลขท้ายบัตรของเขาคือ สิบเก้า เมื่อไปปรึกษาครูยาน ครูที่เคยยิ้มและบอกว่า เจ้าตื่นแล้ว แปลว่าพลังจากภพก่อนเริ่มกลับมา เจ้าต้องให้ไม่หลงทางในภพนี้ ลักษณะของผู้ที่มีเลข สิบเก้า ผู้ตื่นรู้จากอดีตชาติ เลข สิบเก้า คือเลขของการฟื้นคืนพลังจิตวิญญาณ จากชาติภพเก่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะมี ถ้ามีแสดงว่าคุณคือผู้มีความสามารถทางวิญญาณ ตั้งแต่ต้นสาย ลักษณะเด่นนะคะ มีลางสังหรณ์แม่น ฝันเห็นอนาคต หรือเหตุการณ์ที่เกิดจริง มีพลังในมือ เช่น ทำให้คุณรู้สึกสงบหรืออบอุ่น มีแรงดึงดูดทางวิญญาณกับคนที่มีปัญหาหนักๆ บางคนมีความสามารถทางศิลปะหรือเสียงเพลงในระดับที่ไม่เคยเรียน เลข สิบเก้า ยังเชื่อมโยงกับพลังบวกที่ซ่อนอยู่ คุณอาจเป็นคนช่วยคนอื่นฟื้นฟูจิตใจ แม้ในวันที่คุณเองก็อ่อนแรง มูและเสริมดวงเลข สิบเก้า นะคะ ควรมูที่ไหน วัดที่มีธรรมชาติร่มรื่น เช่น วัดป่า วัดปฏิบัติธรรม หรือสถานปฏิบัติกรรมฐาน วัดโพ วัดภูเขาทอง หรือวัดที่มีพลังดินและฟ้าเชื่อมกัน เช่น เขาเคชกูฏ ของมูที่เหมาะนะคะ พกเหรียญพระอาจารย์มั่น เพื่อเสริมพลังงานภายใน จุดเทียนหนึ่งเล่ม หน้าแจกันดอกไม้ขาว แล้วตั้งจิตถามภายในว่า เราควรตื่นเพื่อทำอะไรในภพนี้ สีมงคล ม่วงอมเทา สีขาวนวล เขียวอมฟ้า เลขมงคลนะคะ คือเลขหนึ่ง เริ่มต้น เลขเก้า ยานอย่างรู้ เลขสิบเก้า ปลุกพลัง เลขยี่สิบเอ็ด ปกป้อง เลขยี่สิบเจ็ด เชื่อมโยงวิญญาณ บทสรุปของเลขสิบเก้า ไม่ใช่แค่เลขของผู้มีวิญญาณ แต่คือผู้ที่ต้องใช้ญาณว่าให้ถูกเวลา เพราะคุณใช้มันผิดจะกลายเป็นเงาของตัวเอง แต่ถ้าคุณใช้มันถูก คุณจะช่วยจุดแสงให้คนอื่นนับร้อยได้ตื่นตาม เดี๋ยวเราไปดูกันตอนต่อไปนะคะ กับเลขยี่สิบ ไปดูคลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ มาต่อกันกับเลขท้ายสองตัวบัตรประชาชนคือเลขยี่สิบนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตของคุณมันไม่ควรเป็นแบบนี้ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังขวางทางคุณทุกครั้งที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ จากเลขท้ายของคุณคือยี่สิบ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่ถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ด้วยมือของตัวเอง เรื่องเล่านะคะ ลิขิตที่เขียนซ่อน พัดหญิงสาวที่มองโลกในแง่ดีมาตลอด แต่ทุกครั้งที่เธอเริ่มต้นอะไร มักมีอะไรบางอย่างมาทำให้พัง เรียนจบได้งาน บริษัทก็มาปิด รักคนดี แฟนก็ต้องย้ายไปไกล คุยกันทีไรก็หาย เธอเคยคิดว่าดวงซวย จนไปดูดวงหมอดูไม่พูดอะไรมาก แต่ขอดูบัตรประชาชน แล้วพูดว่า เธอไม่ได้เกิดมาตามโชคชะตา แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนมัน คนที่มีเลขท้ายยี่สิบ มักถูกลิขิตซ่อนทับ ไว้จากภพก่อน ลักษณะของผู้มีเลขยี่สิบนะคะ ลิขิตซ้อนของนักผลิตโชค มักมีชีวิตที่ไม่ราบรื่นในช่วงเริ่มต้น แต่จะดีขึ้นหลังจากอายุ สามสิบ มีพลังย้อนกลับชะตา คือเมื่อรู้สึกพังมากพอจะลุกขึ้นได้ดีกว่าเดิมเสมอ เป็นคนที่โชคชะตาทดสอบมากที่สุด แต่มีพรสวรรค์ซ่อนเอาไว้อยู่ ผ่านการถูกหลอกใช้และผิดหวังมาหลายรูปแบบ เพื่อรู้จักตัวเอง เมื่อใช้พลังที่มีในทางที่ถูก จะกลายเป็นตัวพลิกเกมของโชคชะตา ของทั้งครอบครัวด้วยนะคะ มูและเสริมดวงเลขยี่สิบควรมูที่ไหน ศาลหลักเมืองประจำจังหวัด วัดที่มีพระประธานปางเปิดโลก เช่น พระธาตุผาเงา ของมูที่เหมาะนะคะ จุดเทียนหนึ่งเล่มในที่เงียบ พร้อมพูดว่า ข้าขอปลุกพลังการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง พกหินไทเกอร์อายหรือหิน ลาบราโดไรต์ ใช้เสริมพลังฟื้นตัวเร็ว สีมงคลนะคะ ทองแดง ฟ้าเทา สีดำ เลขมงคลนะคะ เลขสอง จิตใจมั่นคง เลขศูนย์ ข้ามกรรม เลขสาม ตั้งต้นใหม่ เลขห้า เสริมปัญญา เลขยี่สิบ ผลิตโชค บทสรุปของเลขยี่สิบ ยี่สิบ คือเลขของนักตื่นรู้ ที่ไม่ใช่ผู้ถูกกำหนด แต่เป็นผู้ถูกเลือกจะเปลี่ยนมัน ชีวิตของคุณอาจเหมือนพังตั้งแต่ต้น แต่จงรู้ไว้ว่าบท ต่อไป ของคุณเป็นคนเขียนเอง บางเลขเกี่ยวกับโชค แต่บางเลขบ่งชี้ถึงพันธสัญญาเก่าที่ฝังลึก แล้วถ้าคุณมีเลขยี่สิบเอ็ดอยู่ท้ายบัตร คุณอาจเคยให้คำมั่นไว้ในอดีต จบไปแล้วนะคะกับตัวเลขทั้งห้าตัวเลข
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆจากช่องมิริน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันใหม่นะ อี พี หน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ